One, two, three, come on!
Come on, come on.
I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees. No stranger to pain. It's never ending. It's only something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this pain, am I complicitly betrayed? There's no air left to breathe. I'm drowning. Vultures are circling me. Around it. I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can see. Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Admit that I'm afraid. If I let go of this rage, am I complicitly betrayed? Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, admit that I'm afraid. If I let go of this rage.
สวัสดีจ้า พบกับช่องเทยไทยสะใภ้ฮอลแลนด์อีกแล้วนะจ๊ะ สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สู่คนด้วยจ้า FC เก่า FC ใหม่ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มาอีกแล้วเสียงจอยจอยแจ๋วแจ๋วเมาม้อยหอยสังนะคะ เมื่อนี้มีเรื่องอย่างมาเว้าสู่กันฟังเนาะค่ะ พี่น้องป้องปายค่ะ ก็มีเรื่องอยู่ว่า กว่าจะได้แฟนฝรั่ง ได้ด้วยเล่ห์ด้วยกลด้วยมนต์คาถา หรือว่าดวงชะตาชีวิตลิขิตมาเนาะค่ะ มาบอกสู่กันฟังหน่อยหนึ่งเนาะค่ะ ตอนที่โตโต้ทำงานที่พัทยาเนาะจ้ะ กึ่งบาร์กึ่งคาเฟ่ที่นู่นเนาะค่ะเป็นทั้งแคชเชียร์เป็นถึง บาร์น้ำก็ทำมาเนาะค่ะ แต่กี้ท่องไว้เลยค่ะอยากได้ฝรั่งเราก็ต้องเข้าดงฝรั่งไปอยู่ที่จุดที่มีฝรั่งเนาะค่ะพี่น้องป้องปายค่ะจังสิได้ว่าสันว่าเฮาอยากได้เห็ดเฮาก็เข้าดงเห็ดนะคะเฮาอยากได้ปลาเฮาก็ไปหาหนองน้ำเนาะค่ะ บาทนี่แต่กี้ก็ท่องไว้นะคะ ไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์ก็ต้องเอาด้วยคาถาตอนที่โตโต้ทำงานอยู่พุ่นนะคะกับเพื่อน หลากหลายคนคือกันเนาะค่ะ มีช่วงหนึ่งสิเว้าสู่ฟังเนาะค่ะ เพื่อนอยู่ทางสุรินทร์ทางบุรีรัมย์เนาะค่ะเพิ่นก็สิมีของพวกของขมงเขมรพวกเกย์พวกกระเทยพวกนี้ต้องมีสายมูเตรูเนาะค่ะ แต่กี้เพิ่นบอกว่าวัดนั่น ดีมีนวดมีอาจารย์ดี นวดตลับ 1,000 2,000 3,000 4,000 5,000ก็พากันเหมารถไปเนาะค่ะ ในช่วงนั้นนะคะตอนที่หาก็หาคักหาแหน่อีหลีเด้อพี่น้องป้องปายขา ไปหาน้ำหาดน้ำบาน้ำหยังไป กันเนาะค่ะ ไปขึ้นไปไหว้พระบนเขาแดไปบนไปบานไปศาลกล่าวแดมื้อนี้มาเว้าคือว่า สรุปแล้วซุมื้อนี้ย้อนไปแล้วกะจักว่าได้แฟนฝรั่ง ย้อนอันใดเนาะค่ะแต่ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์เราก็ไม่ได้ว่าไม่เชื่ออย่าลบหลู่เนาะค่ะเราก็บ่ได้ว่าจากตัวเองสมัยก่อนนะคะก็เคยไปบนนะคะยังเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรบนเขาสทร5พัทยานะคะเพิ่นก็มีฝั่งหนึ่งเสด็จเตี่ยฝั่งหนึ่งเขาผาใหญ่นะคะหลวงพ่อผาใหญ่เพิ่นแต่ทุกวันนี้โตโต้ไปถ้าได้กลับไปเมืองไทยทีไรก็จะไปเยี่ยมเพื่อนฝูงอยู่ทางพัทยาหลากหลายคนนะคะขาดไม่ได้โตโต้ก็จะซื้อของขึ้นไปไหว้ท่านเป็นประจำเพราะท่านเป็นองค์ประมุขประธานอยู่ที่นั่นเนาะค่ะ นี่แหละค่ะเท่าซุมื้อนี้จักว่าได้แฟนย้อน หยังบางเทีคนก็ถามเด้อค่ะ หาฝรั่งคือได้ฝรั่งคือได้คบฝรั่งหลายคนได้ย้อนหยัง จะมีของดีอีหยังมีเสน่ห์หยังมีมนต์อีหยัง ทางนี้ทางนั้นเฮาก็บอกว่าถูกทั้งการพูดการจาสื่อสารรอยยิ้มทุกสิ่งทุกอย่างในตัวเฮาที่เป็นเฮานี่แหละค่ะ กับเรื่องไอ้ที่ไปเอาของดีวัดนั่นวัดนี้ก็ไปอยู่ค่ะไปเสริมไปเจิมไป ลง หน้าท้องลงนั่นลงนี่ก็ว่าไปเนาะค่ะเฮาก็เฮ็ดอยู่ค่ะไปสัก หาแถวสักยันนั่นยันนี่ก็มีบ้างนะคะนำร่างกายนะคะ เฮากับเพิ่งหลากหลายทางนะคะจนมาฮอดมื้อนี้จน จากคบกับฝรั่งคนนั้นคนนี้มานะคะ ครั้งหนึ่งเคยได้เกลืออยู่เด้อค่ะพี่น้องขาเกลือจาก เพิ่นเป็นหมอดูหมอธรรมอยู่บ้านโตโตเองนะคะเพิ่นให้เกลือมากระปุกหนึ่งนะคะโตโตไปบูชาเพิ่นมาเนาะค่ะ เพิ่นบอกว่าให้เอาเกลือไปเกลือนี่ไปเกลือไอ้ เพิ่นก็ปลุกเสกมาเรียบร้อยนะคะ เขาก็ไปส่งไปว่าไปหยอดใส่กาแฟให้ฝรั่งกินว่าซั่นว่าตอนที่โตโตไปอยู่กับฝรั่งไอ้ประเทศอังกฤษนะคะสิเว้าให้ฟังค่ะ เกลือก็ไปตักใส่พอดีส่งกาแฟให้ฝรั่งไปตักเกลือใส่หลายฝรั่งก็ว่าไป บ่แม่นหม้อกาต้มน้ำเฮามีปัญหาบ่กาแฟคือเข้มคักแท้ว่าซั่นว่า <laughs> เฮาก็อยากหัวนะคะใจก็ใส่หลายโพดขึ้นไปขึ้นมาแล้วอ้าวลงไปว่าซั่นดอกแต่ว่าซุมื้อฝรั่งคนนี้ก็ยังได้ติดต่อกันอยู่เด้อค่ะยังเป็นเพื่อนที่ดีต่อกันอยู่ ก็ยังว่าเอาบาดนี้ก็พกไปบาดนี้พ่อใหญ่ตีลมหายใจจากแฟนเก่านั่นก็พกไปส่งให้เพิ่นกินพร้อมอีกนะคะอันนี้คือเว้าสู่กันฟังนะคะ เอาจากว่าอันใดเป็นอันใดนะครับผู้ใดว่าอันใดดีกับไปกันอลอกอล้อมนะคะตอนนั้นนะคะเหมารถกันไปสุรินทร์แด่บุรีรัมย์แด่เหมาจากพัทยาไปกัน5 คน 6 คน จากว่าของ หยังต่อหยังเนาะค่ะถึงว่ากระมงกระเมียนก็ว่ากันไปเนาะค่ะ สายมูเตลูสายนี้นะคะไม่ได้ด้วยเล่ห์ก็เอาด้วยกลไม่ได้ด้วยมนต์เราก็เอาด้วยคาถาทั้งวาจาหว่านล้อม อีกอย่างหนึ่งกะเฮากับไปอยู่ในดงของมันนะคะ ได้ย้อนหยังเท่าซุมื้อนี้เฮาก็ยังบ่ได้คำตอบนะคะแต่ว่าก็บ่เชื่อบ่ได้ลบหลู่นะคะอย่างบ้านตัวโตเองนะคะตัวโตก็มีพระพุทธพระหยังมากับ องค์ปู่นะครับ โตโตกับสายอีสานบ้านเฮานะคะก็สินับถือองค์พญานาคนะคะก็สิมีไหว้แล้วก็มีพระพิฆเนศนะคะมีจุดไหว้เพิ่นวันพระวันหยังก็ไหว้ผลหมากรากไม้เพิ่นนำนะคะสวดมนต์ไหว้พระไปอันนี้ก็คือมาเว้าสู่กันฟังนะคะมีคนถามตัวโตคือกันนะจ้าว่าซุมื้อนี้สรุปแล้วจะได้ผัวฝรั่งได้แฟนฝรั่งนี่ได้ย้อนหยัง บางเที่ยก็ให้คำตอบบ่ถูกเด้อค่ะณตอนพุ่นกะหลากหลายแนวนะคะ แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นสมมุติการไปบนบานศาลกล่าวก็อย่าลืมเด้อค่ะ หันเอาไปบนเขาก็ระบุไป หันผู้ขาได้นี่สิให้นั่นผู้ขาได้นั่นสิให้นี่หันบ่ได้ก็จังว่ากันให้ระบุวันเดือนปีมือไปเลยนะคะกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์ต่างๆเนาะค่ะแต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นก็ขึ้นอยู่กับวิจารณญาณของแต่บุคคลเด้อค่ะของพวกนี้ก็บ่เชื่อบ่ได้ลบหลู่เนาะค่ะเฮาก็เชื่อในสิ่งที่ดีที่เฮาทำมานำหมู่นั่นล่ะค่ะประกอบกันการเอาใจเอ่ยการสื่อสารการยิ้มรอยยิ้มวาจาต่างๆนี่ล่ะค่ะที่เฮ็ดให้ฝรั่งฮักเฮาเข้าใจเฮานะคะจังได้มาเป็นฟงเป็นแฟนได้เป็นมาดามเมียฝรั่งเท่าซุมื้อนี้ว่าซั่นว่าเนาะค่ะเพราะว่ามีเพื่อนๆก็ถามมานะคะสรุปแล้วได้คำตอบหรือยังว่าได้แฟนฝรั่งเท่าซุมื้อนี้ได้ย้อนอีหยังว่าซั่นว่าก็เลยมีเรื่องนี่มาเว้าสู่กันฟังนี่แหละครับพี่น้องป้องไปค่ะ แต่กี้แล้วโอ้ยจะว่าวัดใดนะคะวัดแถวพัทยาเอ่ยตำหนักนู้นเอ่ยตำหนักนี้เอ่ยไปดูดวงกับพองกันนะคะก็บ่ได้ว่าเพิ่นบ่ดีเด้ค่ะกับสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจของเรานะคะทำให้เรามีพลังที่จะเดินจะเหินจะต่อสู้กับชีวิตก็ว่าไปเนาะค่ะก็บ่ได้เหลือบากกว่าแรงนะคะได้เงินเดือนแดงเทียก็แช่กันออกมาค่ะเหมารถตู้กันไปทวนๆนะคะนวดตลับหนึ่งก็ได้มาบูซ่ามาแล้ว 2,000 3,000 5,000 ก็ว่าไปนะคะก็ถือว่าเป็นการลงทุนอยู่ค่ะในตอนนั้นเฮามานั่งอยู่จุดนี้เฮามาคิดพ้อก็เลยอยากเว้าสู่พ่อแม่พี่น้องฟังนะคะ ว่า มนต์เสน่ห์หรือว่าโชควาสนาโชคชะตาพรหมลิขิตทำให้ชีวิตเราได้มานั่งอยู่เมืองนอกเมืองนาได้มาเป็นมาดงมาดามเมียฝรั่ง ทั้งนี้ทั้งนั้นกะ แต่ละคนก็เหตุผลแตกต่างกันไป แต่ว่าเฮาก็ได้ซอยเหลือพ่อแม่พี่น้องทางเมืองไทยเฮานะคะหลากหลายอย่างได้จุนได้เจือกันนะคะ สิ่งที่แน่ๆก็คือบ่ลืมบุญคุณพ่อแม่นั่นแหละค่ะที่เลี้ยงดูเฮามาที่ให้ชีวิตให้กำเนิดเฮามาให้ร่างกายครบ32เฮามานะคะมันสมองเฮาจังซี่นะคะแขนขาเฮานะคะ ได้ต่อสู้ได้ขวนขวายเพื่อกลับคืนไปในวันข้างหน้าเพื่อได้ซอยเหลือพ่อแม่พี่น้อง นะคะหรือพอได้จุนเจือกันไปนะคะยามจำเป็นยามฉุกเฉินนะคะก็ได้ใส่ได้ซอยย้อนนะคะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ความอดทนนะคะ โตโตมาอยู่แดนไกลกะสิ่งที่มีอีหลีก็คือความอดทนนะคะ คำสั้นๆแต่ใช้ได้เสมอนะคะ อดทนนะคะและก็ให้กำลังใจคนอื่นให้กำลังใจตัวเองนะคะ บ้านนี้ก็บอกไปทางเมืองไทยอีกก้อนเนาะค่ะก็โตโตก็ให้กำลังใจทุกคนเด้อค่ะสู้ๆไปเด้อค่ะขอให้ผ่านพ้นวิกฤตครั้งนี้ไปด้วยดีนะคะ เรื่องโรคระบาดเอ่ยอะไรเอ่ยรักษาสุขภาพร่างกายให้แข็งแรงนะคะ ใส่หน้ากากตลอดล้างมือตลอดนะคะแต่ว่าซุมื้อนี้ทางฮอลแลนด์เนเธอร์แลนด์เปิดอิสระเสรีแล้วว่าได้ใส่หน้ากากก็ยังรักษาระยะห่างอยู่ค่ะ หันไปเที่ยวไสไปเห็นหม่องใดงามก็สิถ่ายผสมประสานกับนางเว้าสู่กันเบิ่งสู่กันฟังเด้อค่ะยังไงก็ฝากติดตามให้กำลังใจกันไปเรื่อยๆเด้อค่ะอย่าฝ่าวเปิดฝ่าวเบื่อกันเด้อเสียงจ่อยๆเมาม้อยยังสี่ก็ได้เนาะค่ะ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะเจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อจ้า ขอบคุณและสวัสดีจ้าบ๊ายบายค่ะ